กิจกรรมพิเศษจากเพจ Overzone Shop เนี่ยเพียงทำตามกติกาแล้วก็เป็นผู้โชคดีเนี่ยก็ขายไปเลยนะครับ ไอ ดี ราคา เก้า บาทเท่านั้นนะครับ ครบหนึ่งหมื่นติดตามเมื่อไหร่เจอกันเลยนะครับ ไอ ดี ตัวนี้คุ้มจัดๆเลยนะครับกรามทองโหปืนเจ็ดสี่กระบอกคุ้มๆไปเลยมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย เอาละครับผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Overzone กันอีกแล้วนะครับนี่ก็วันนี้เนี่ยตามปกคลิปเลยก็คือเราจะพาไปดูท่าทางให้หายตื่นเต้นกันนะเพราะหลายๆคนคือแบบตื่นเต้นกับท่าทางใหม่ๆใช่ไหมว่ามีท่าทางอะไรใหม่มาบ้างใน patch นี้ครับก็วันนี้คือจะพาไปดูทั้งหมด สิบห้า ท่าทางนะที่จริงคือมันมี สิบหก ท่าทางนะอีกหนึ่งท่าทางก็คือจะกลายเป็นที่อ่ามันเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็คือจะเป็นท่าทางเปิดตัวอ่าตัวไหนนะตัวมังกรนั่นเองนะที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะเออรู้สึกว่าผมจะมีแล้วนะผมจัดมาหรือยังเอ่ยที่แบบเปิดตัวแล้วก็วิ่งมากับมังกรอ่ะอันนี้ไม่ใช่เว้ยคุณผู้ชมครับผมมีแล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะท่าทางแล้วก็จะเป็นท่าทางเปิดตัวนะครับนี่ท่าทางมังกรนี่อันนี้ก็คือไม่ได้นับเนี่ยก็คือจะเป็น สิบหก ท่าทางแหละท่าทางหมดคุณผู้ชมครับซึ่งบอกเลยว่าแต่ท่าทางเนี่ยโคตรสุดนะมีท่าทางขณะวิ่งด้วยซึ่งจะเป็นท่าทางขี่กวางเรนเดียร์นั่นเองเนี่ยก็จะมีท่าทางเปิดตัวอะไรที่เท่มากเลยนะครับสวยมากๆสิบห้าท่าทางนั้นจะมีอะไรบ้างนั้นฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลย และนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นท่าทางทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมีท่าทางอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยละกันแต่ละท่าทางกันเลยนะครับมากันที่ท่าทางแรกนะครับนั่นคือจะเป็นท่าทาง reindeer float นั่นเองหรือว่าจะเป็นเรนเดียร์ขี่เรนเดียร์นั่นเองนะครับเป็นซานต้าคลอสหรือเปล่าเนี่ยหนักเหลือเกินนะ <laughs> ตัวนี้คือจะเป็นท่าทางที่สามารถใช้ได้ขณะวิ่งเนี่ยตัวนี้ขี่แมวขี่แบบเป็นกวางเรนเดียร์น้อยนะครับตัวนี้เลยนะลักษณะคล้ายๆแมวนะครับนี่ก็ขี่แบบลอยแบบนี้เลยนะแบบกวนมากอ่ะก็บอกเลยว่าเป็นท่าทางอีกหนึ่งท่าทางที่น่ารักมากๆเลยนะซึ่งเป็นท่าทางขณะวิ่งหนึ่งท่าทางใน patch นี้นะครับปกติแล้วนะก็น่าจะมาแบบหนึ่งท่าทางต่อหนึ่ง patch แนวครับนี่น่ารักมาก reindeer float นะครับ reindeer float นะครับอ่ะต่อไปเลยละกันแนวที่สองคือจะเป็น bamboo dance นั่นเองนะหรือว่าเป็นการเต้นไม้ไผ่นั่นเองนะกระโดดไม้ไผ่กับน้องแมวนั่นเองนี่ขอรับเคารพนะครับครับคำนับเนี่ยนี่นี่นี่กระโดดกับแมวนะครับนี่เรียกว่าเอฟเฟกต์ก็สุดจริงๆเลยนะดูดิมีเอฟเฟกต์กระจายของอ่าตัวอะไรครับนี่ริบบิ้นอะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วก็ต่อมาคือจะเป็นท่าทางของ Dance of Constellation นะครับหรือว่าจะเป็นตรงนี้ตรงนี้และก็ตรงนี้นะครับนี่เปิดตัวท่าทางที่เท่นะครับอันนี้เนี่ยก็คือมันอยู่ในกิจกรรมของเอ่อชุดระดับตำนานนั่นเองนะเดี๋ยวชุดระดับตำนานเข้ามาคุณผู้ชมก็จะเห็นเองนะว่ามันแพงขนาดไหนชุดระดับตำนานเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละอันนี้คือสุดจริงนะชุดระดับตำนานก็คือผมได้รีวิวไว้ด้วยนะครับสามารถไปดูได้ก็คลิปเก่าๆผมนะไม่ประมาณเมื่อวานเมื่อวันซืนเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะสำหรับการสุ่มชุดนี้นะบอกเลยว่าหมดเยอะมากๆนะคุณครับซึ่งไปดูได้ว่าหมดเท่าไหร่แล้วก็มีไอเทมอะไรใหม่ๆกันบ้างเนี่ยก็ท่าทางตัวนี้เหมือนกันท่าทางนี้คือจะเป็นท่าทางคว้ามังกรจิ๋วนะครับตัวนี้อ่าไม่รู้มังกรหรือว่าจิ้งเหลนนะตัวนี้ <laughs> คือจะเป็นนี่เป็นถ้วยตัวนี้ก็คือได้รับฟรีเหมือนกันนะเอ้ยไม่ได้รับฟรีได้รับอยู่ในตัวชุดอ่าระดับตำนาน Legendary เหมือนกันนะครับตัว Trophy Gap นี่ครับไม่มีสิทธิ์แย่งถ้วยรางวัลของฉันไม่มีอ่ แต่ท่าทางนี้ก็คือจะเป็นท่าทางที่ได้รับฟรีนะตอนแรกคิดว่าเป็นท่าทางมังกรที่ไหนได้ เป็นท่าทางเต้นแบบนี้คือจะเป็น <laughs> แบบท่าทางเต้นอะไรแบบนี้แบบคุ้นๆมากที่แบบฮิตแต่ก่อนเลยนะครับเออคิดฮิตมากนะท่าทางเต้นเนี่ยคือมาจากท่าทางเต้นคนจริงนะแบบคนดังแต่ก่อนนะนี่เขาเต้นแบบนี้แหละ <laughs> เอามาเป็นในตัวเกมนะแต่ว่าเพิ่มเอฟเฟกต์นิดหน่อยคือเอฟเฟกต์แบบแสงนั่นเองนะติดมืออะไรประมาณนี้นะครับ Starry Hand นั่นเองดวงดาวอยู่ในฝ่ามืออ่าเพิ่มอ่าตัวเอฟเฟกต์ดวงดาวเข้าไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นยำนั่นเองนะก็คือรสชาติทีเดียวนั่นเองนะครับดีทีเดียวนะครับนี่ ปุ๊บนี่จะเป็นไก่นั่นเองนะครับกินไก่บนโต๊ะนะครับอันนี้ <laughs> น่าจะหิวจัดนะดิวิกัดด้วยโอ้โหหิวจะจัดเลยนะนี่นี่ เรียกว่าก็จะเป็นของที่เท่อีกหนึ่งท่าทางเลยละกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Happy Dancing หรือว่าจะเป็นท่าทางแบบคนเมานะครับนี่ปุ๊บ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 นะ ปุ๊บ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 เย่เย่เย่นี่ อันนี้เป็นออกแนวคนเมาหน่อยนะครับต่อมาก็จะเป็นท่าทาง juggle นะครับคือดูนี่ซี่ก็จะเป็นการ ล็อบลูกบอลนั่นเองนะครับทอยลูกบอลโยนลูกบอลอ่าเป็นแบบตลกนั่นเองนะครับตลกอะไรประมาณนี้นะ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโดนหัวเลยนะแล้วก็นี่มีแบบดาวหมุนด้วยนะฮะ อันนี้เป็นท่าทางที่น่ารักอีกหนึ่งท่าทางเลยนะก็ต่อมาคือจะเป็นท่าทาง neon sign นั่นเองนะครับดูนี่ซี่นี่คือจะเป็นสัญลักษณ์ของป้ายนีออนนั่นเองนะครับสู้ๆนะนี่ดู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 นี่ดูนี่เออนี่แข็งแรงนะเนี่ย ป้ายตัวนี้ก็คือจะมีแบบหน้าตาด้วยมีอิโมจิของมันด้วยนะตัวนี้ผมคิดว่าอิโมจิตัวนี้มากับชุดตัวสีน้ำสูงหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะนี่อ่ะ เชียร์ไปเลยเชียร์ไปเลยนี่นี่อ่ะสู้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 เออ แข็งแรงแข็งแรงเออโอ้โหประมาณนี้เลยนะครับแต่ท่าทางตัวนี้ก็จะเป็น Beat Tease นะครับหรือว่าท่าทางนี้ก็คือจะอยู่ในสมุดอ่า Hyperbook นั่นเองนะครับปึ้งนี่ไปทีละท่าทางละกันนะครับ ต่อมานะครับต่อเนื่องไปยาวๆกับดราเชนเทียนะหรือว่าจะเป็นหมัดดราก้อนนั่นเองนะครับ แค่หมัดของฉันก็เพียงพอแล้วล่ะคือจะเป็นหมัดที่มาพร้อมกับตัว skin หมัดอัปเกรดนั่นเองนะครับ ปึ้งนี่เอฟเฟกต์เรียกได้ว่าสวยจริงๆเลยสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บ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 นี่ รวมพลังนี่โอ้โหอย่างเท่นะแล้วก็มีอีกหนึ่งท่าทางนะครับนี่ก็คือจะเป็นท่าทาง clap dance นะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่นี่เลื้อยไปเลื้อยมานะครับชูมือขึ้นหน่อยเอ๊เอ๊ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ clap dance นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเลื้อยไปเลื้อยไป <laughs> เป็นท่าทางที่เท่หนึ่งท่าทางเลยแล้วก็ท่าทางเปิดตัวนะครับ black hole นะครับหรือว่าท่าทางนี้ก็น่าจะอยู่ในกิจกรรมเอ่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ในอ๋อตัวนี้ก็คืออยู่ในชุดระดับ Legend ด้วยนะก็คือเรียกได้ว่าอยู่ในชุดระดับตำนานเนี่ยสามอันเลยนะหนึ่งสองแล้วก็สามนะครับอยู่ในชุดระดับตำนานหมดเลยนะสามอันนี้นะนี่ black hole หรือว่าหลุมดำนั่นเองนะอยู่ในกำมือของฉันเนี่ยนี่ ก็คือจะเป็นท่าทางเปิดตัวมังกรนั่นเองนะครับนี่ ดวงดาวโหโคตรสวยนะครับนี่ก็มีมังกรเปิดตัวมานะปุ๊บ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  โหโคตรเฟี้ยวนะ มากันที่อันต่อไปติดๆกันเลยนะก็คือจะเป็น Stay Frosty นั่นเองนะครับขอต้อนรับสู่แดนหิมะนั่นเองเนี่ยคือว่าจะเป็นท่าทางนินจานั่นเองนะดูแบบเหมือนนินจาเลยนะน่าจะเป็นชุดเกี่ยวกับตัวหมาป่าหรือเปล่านะนี่นะถ้าเปิดตัวนะโหเป็นแบบ snow นั่นเองนะ Snow Ice เนี่ยมันครับโคตรเท่นะมีแบบ แมวปุ๊บถึง <laughs> โคตรเท่อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้เลยนะครับนี่นี่ knee slide นั่นเองหรือว่าจะเป็นการสไลด์เข่านั่นเองเนี่ยโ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 อ้โห เปิดตัวของตำนานนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นท่าทางเปิดตัวของใครนะแบบดาราฟุตบอลนะผมไม่ค่อยติดตามฟุตบอลซะด้วยเป็นของใครเอ่ยอันนี้ใครดูคอมเมนต์กันได้นะครับขออภัยจริงๆนะผมก็ <laughs> ไม่มั่นใจนะของใครนะผมก็นึกไม่ออกนะอ่ะ จะเป็นของฟุตบอลนักฟุตบอลนั่นเองเนี่ยระดับโลกเลยใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย นึกไม่ออกนึกชื่อไม่ออกจริงๆเลยแต่ว่าคุณหูคุณตาอยู่นะทางตัวนี้นะเป็นท่าทางเปิดตัวนั่นเองเนี่ยปี อ่า และนี่ก็คือจะเป็นท่าทางทั้งหมดสิบห้าท่าทางนะรวมอีกหนึ่งท่าทางก็คือเป็นสิบหกในแพทนี้นะเรียกว่าแต่ละท่าทางก็เท่ในแบบของมันเลยนะท่าทางแรกก็คือจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะแบบกิ้ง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 ของตัวเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นกริ่งนั่นเองกระดิ่งของมันนะครับอืมแต่ละทางคือน่ารักแล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะใครชอบท่าทางไหนหรือว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับท่าทางไหนก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับอ่าน่าจะเป็นท่าทางของพี่โดไปใช่ไหมพี่โรนัลโดหรือเปล่านะครับตัวนี้ ปึ๊บนี่อันนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นท่าทางของใครนะสำหรับนักฟุตบอลนะนี่คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้เปิดตัวเท่ๆไปเลยละกันนะครับบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah, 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 yeah. So I lay down and lay in.